พี่น้องชาวหนองฮี อำเภอปลาปาก จังหวัดนครพนม มีน้ำผึ้งดีน้ำผึ้งพีระพันธุ์จำหน่ายละเด้อที่ตลาดคลองถมหนองฮี อยู่ตึกเขียวห้องริมสุด ติดถนนทางเขาวัด บ้านครูโฮม หรือบ้านครูสมาน จันทร์ศรีเมือง ไปแวะซื้อได้เด้อ ท่านใดอยากซื้อน้ำผึ้งนี้เป็นน้ำผึ้งแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลี้ยงจากเกสรดอกลำไย ตอนนี้มีวางขายอยู่สามรุ่น จริงๆน้ำผึ้งของเฮานี่มีหลายๆรุ่น แต่ตอนนี้เอามาตามที่เห็นซะก่อน ถ้าท่านใดมักชอบอยากซื้อรุ่นอื่นๆ ก็สามารถสั่งอาจารย์สมานได้เด้อ น้ำผึ้งดีต้องน้ำผึ้งพีระพันธุ์ ราคามาตรฐานบ่แพง คุ้มค่า คุ้มราคา รับรองของแท้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซื้อได้ที่ตึกเขียวกับครูโฮมหรือครูสมานจันทร์ศรีเมืองเด้อ พี่น้องชาวตลาดคลองถมหนองฮี ตลาดคลองถมหนองฮีจะมีทุกวันศุกร์ แต่น้ำผึ้งนี่วางขายซุมื้อในห้องริมสุดตึกเขียวนี่ ท่านสามารถสั่งซื้อได้ อยากได้ขวดใหญ่ก็สั่งครูโฮมได้ มีตั้งทั้งหมดตั้งเจ็ดรุ่น ในภาพนี้มีหกรุ่น และมีอีกรุ่นหนึ่งคือแบบหลอดบีบก็มีเด้อพี่น้อง สั่งซื้อได้จ้า
น้ำผึ้งดีพีระพันธ์นั้นเดือนห้า ร้อยเปอร์เซ็นต์กล้าท้าว่าแซ่บหลาย มีหลายรุ่นหลายแบบวางเรียงราย นำมาขายราคานั้นไม่แพง โปรโมชั่นไอทีมีงานเด่น มีลำเค็ญของกินใช้อย่างล้นหลาม ผลผลิตติดเทรนด์ทั่วเขตคาม เรื่องลือนามของดีที่คนชม มาชิมก่อนไม่ซื้อเราไม่เกี่ยง อย่าเดินเลี่ยงหลีกไกลให้ใจหาย ชิมสักหน่อยบ่อยๆทั้งหญิงชาย นำมาขายเพื่อโปรโมทโทษไม่มี ชิมแล้วซื้อซึ่งพระคุณหนุนกูลเกือ หน้าที่ทองถูกเหลือเชื่อนะคุณขา เชิญมาแวะหยิบจับตามราคา อย่ารอช้าแวะอุดหนุนพูนกำไร มามาเด้อ